ฟ้า คิดไว้ให้โลกสวยงามเศษส่วนภูผาที่โดนกัดกร่อน มันยังสั่งและสอนให้มีชีวิตยอมรับความผันแปร อาจเคยแพ้และต้องเจ็บปวดมีรอยความผิดหวังและคราบน้ำตา มันยังสั่งสอนหัวใจ ความจริงจากฟ้า คิดไว้ให้โลกสวยงามเศษส่วนภูผาที่โดนกัดกร่อน มันยังสั่งและสอนให้มีชีวิตยอมรับความผันแปร อาจเคยแพ้และต้องเจ็บปวดมีรอยความผิดหวังและคราบน้ำตา
ทุกท่านเลยนะครับพบกับผม บี ที ซี Gamer วันนี้ผมก็จะมา solo rank ด้วยตัวละครที่ชื่อว่าเทนนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับว่าตานี้เราจะแพ้หรือชนะนะครับ ก็มาดูรูปเกมกันเลยนะครับ ฝั่งผมนี่คือแบบปกตินะครับ มี ถือว่าแบบ ล็อกกันสามตัว <laughs> ไปไหนกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยว item item support ตอนนี้เราต้องออก
We were
ต้องออกไอเปิด map นะครับ
above the sky
เพราะว่าฝั่งเขามีคิวเลนนะครับ
Heroes yeah.
ประตู เหมือนกับเธอ ยังไงขอ สวัสดีชาว อาร์ โอ วี ทุกท่านเลยนะครับ ก็สวัสดีชาว อาร์ โอ วี ทุกท่านเลยนะครับพบกับผม บี ที ซี Gamer วันนี้ผมก็จะมา solo rank ด้วยตัวละครที่ชื่อว่าเทนนะครับ
Is am nine six seven four Step by step on step I find the sun all out to Simon I'm be all around go save your soul. We are heroes tonight. We will climb above the sky. We are here tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will shine above the sky. We are ก็จะไปสนทำไมล่ะครับ
อันนี้ก็อยากสู้ด้วยนะ นะ ก็สวัสดีชาว Genshin Impact ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเคสเนื้อเรื่องนะ นี่นะครับผมจะมาทำ quest นี้กันเลยนะครับ quest นะครับ ด้วยความพยายามของคุณในที่สุดก็สามารถช่วยเหลืออิฟารินได้สำเร็จ เรื่องราวที่สายลมพัดพามาจะจบลงเพียงเท่านี้หรือเปล่านะ
กูอาจสู้จนเลือดกระเซ็นกว่ามึงจะเป็นได้แบบกู เพราะที่กูทำกูทำ มีคนเกลียดกูก็ไม่แปลก ทำเสียงแฉกได้แบบงู เกลียดกูกันให้ตายสุดท้ายมึงก็ต้องมาแอบดู ความจริงจากฟ้า คิดไว้ให้โลกสวยงาม เศษส่วนภูผาที่โดนกัดกร่อน มันยังสั่งและสอนให้มีชีวิต ยอมรับในความผันแปร เพจนี้ไม่ได้แสดงโฆษณาอยู่ ที่คลังโฆษณา อาจ ต้องเจ็บปวด ผิดหวัง
โชติช่วง ดังดวงจันทรา ในค่ำคืนสีน้ำเงิน ไปซะ ลูกไฟวิญญาณแห่งจิ้งจอกเอ๋ย จงลอยละล่องใต้แสงจันทร์
เฮ้ย อย่ามัวแต่ซ่อนอยู่ในรูหนูสิ
จิ้งจอกเก้าหาง แกยังไหวอยู่ใช่ไหม
ยอดเยี่ยมเลย ข้าจะเต็มถ้าไม่รับรางวัล จะดำเนินภารกิจต่อไปไม่ได้ ระวัง
มีข่าวดีเยอะแยะเลยล่ะ
เกลียดกูกันให้ตายสุดท้ายพวกมึงก็ต้องมาแอบดู ความจริงจากฟ้า คิดไว้ให้โลกสวย งาม เศษส่วนภูผาที่โดนกัด
คำสั่งของเจ้านาย คำสั่งของเจ้านาย
คนเกลียดกูก็ไม่แปลกเพราะกูไม่อาจทำเล่นสองแฉกได้แบบมึงงงมึงอ่านมองกูบ้ากูแหวกก็เพราะแม่ เป็นธรรมชาติในแบบกูมีคนเกลียดกูก็ไม่แปลกกูไม่อาจทำลิ้นสองแฉกที่แบบงูมึงอ่านมากูบ้ากูแหวกก็เพราะแม่งเป็นธรรมชาติในแบบกู
Yeah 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 yeah
มันคือความจริงจาก จากกูนี่แหละ
ฮ่า ฮ่า ให้เพลงนี้แทนวันที่ฉัน
แกล้งดังเช่นภูผาใหญ่และสูงเสียดฟ้าหนึ่งชีวิต
ใหญ่และสูงเสียดฟ้าหนึ่งชีวิตคือธรรมดา ฮ่า ให้เพลงนี้แทนในวันที่ฉันตาย จะไกลเท่าไรก็ไปกับเธอ โอ้
ยังคงเดินทางถึงแม้ว่ามันจะไกลแค่ทางที่เลือกเองเท่านั้นที่กูจะไปต่อให้จะยากหนักหนาไม่เคยเดินบนขาใครและตัวที่ตีมาแม่งมีแต่ขาไปกูไม่เคยยอมถ้ายังไม่ลองพยายามดูจะบินได้ไงถ้ายังไม่ลองทะยานดูคงมีแค่ประสบการณ์ที่แม่งจะเป็นอาจารย์กูและมีแค่ยมบาลที่แม่งจะได้วิญญาณกูกลางหัวใจกูสักคำว่าพ่อแม่และเขาจะต้องไม่เหนื่อยถึงแม้ว่ากูจะล่อแหล่กูจะไม่ยอมตายถึงหมอจะบอกไม่รอดแน่กูยอมทำทุกอย่างยกเว้นเป็นคนที่ท้อแท้ไม่อาจจะหนีความจริงเพราะความจนมันบังคับตอนเด็กไม่เคยมีกุ้งมีปูในสำรับถ้าเพลงมันคือชีวิตก็อยากจะเล่าให้ฟังครับไม่อยากชนะ
แรงดังเช่นภูผา ใหญ่และสูงเสียดฟ้า หนึ่งชีวิตคือธรรมดา อีกรอยแพ้ยินดีรับมา ในคราบที่โลกโหดร้าย ไม่หลีกหนีไปไหนไม่เคยคิดวุ่นวาย แต่งงานไว้ให้ใครได้ชื่นชม หนึ่งชีวิตท่ามกลางคลื่นลม มีประปรน